เอ้ยได้หัวด็อกกระบิดตัวหนึ่ง เชี่ยเฟลิตแตกว่ะ เข้า site มาแล้วไอ้เหี้ยตัวหนึ่ง อ้าวแตก เป็นติงไอโคเวอร์อยู่ เอาเกาะก่อนนะครับ
Bomb diffusion initiated. Protect the defuser.
แตกหนึ่งครับ แม่งเล่นรูเชี่ย ได้อีกหนึ่ง เลือ
Op 4, last operator standing. 5 seconds to go.
โว้
Friendlies victorious.
เชี่ย
Hostiles eliminated. You must recover the defuser.
คาเวล่าปาดกูคาเวล่าปาดกู
ลุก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 
เออ
ยิงให้แล้ว
สัตว์เอ้ยดีนะ
ดีนะเห็นพอดี นี่อะไรเฮียนี่
Op 4 eliminated.
ทำทรงสปาพีค
Friendly mission successful.
ห้องปิดตายแล้วห้องกูอยู่อะ
หมออยู่หอคอย
Op 4 last stop standing. Op 4 last stop standing. Friendlies victorious.
โอ้สวยจัดพี่ชาย
Hostiles eliminated.
แตก
แอนล่วงในไซส์
NUA ล่วงแล้ว
1 Op 4 remaining.
เอ้ยเข้าตรงกูตายเลยเข้าด้านหน้า
ใครเล่นแวนดิตวะ มาใกล้ๆ site หน่อยดีไม่กลัวโดนไอ้นี่เลยเหรอ พี่ไม่ได้เป็นตัว roam นะเฮ้ยพี่บอส
กูล้มได้ทุกตัว
ไม่ต้องละไม่ต้องมาเหอะเล่นไปเถอะ
มีซีโร่นะกูยิงโดนซีโร่ไปสองนัด
ทำไมไม่ยิงโดนสัก4 นัดวะ จีน่า แตก
One op 4 remaining. 15 seconds left. Time expires in 10 seconds.
LA5 มันไปยิงตอนไหนวะ
ที่กูยิงติดนั่นไงคอน
5 seconds to go.
อ๋อ
ว้าว
Op 4 eliminated.
แอดอยู่นี่แอดอยู่นี่
แอลตาย นี่ทันเดอร์เบิร์ดอยู่ลึกอยู่ลึก
Defuser is active, protected at all costs.
อยู่ ทางขวาตัวหนึ่ง โอ้โหไอ้แม่เย็ด
ไล่เลยล้มเปล่า
โอ้ยเฮียเอ้ย นิดเดียวนิดเดียวเลือดเหลือหนึ่งสวย
เอาละกำแพงสุดที่รัก เฮ้ยอามารุ แตก
นั่นแหละข้างหน้ามึงเลย
อุ้ยสัตว์
Down to 15 seconds.
มีควันแล้วกูมองไม่เห็นเลยสัตว์เอ้ย
10 seconds left.
เข้าแล้ว แพน
5 seconds left.
ดาบาว่าข้างหน้าแตก
ปิงเรื่อยๆปิงเรื่อยๆปิงเรื่อยๆสามตัวเลยสามตัวเลยสามตัวเลย
โอ้ยเปลี่ยนปืนทำไมกูถอยมา
สวยสวยสวย
ปิดแล้วปิดแล้ว ยิงออกจากห้องเยียนั่นได้แค่นั้นแหละ ปิดซ้ายขวาแล้วนะ
One op 4 remaining.
โตโยแตก เหลือข้างล่างตัวเดียวแล้วถ้างั้น
ปิดซ้ายขวาอยู่มันจะยิงได้ก็ต่อเมื่อในห้อง
อยู่นี่
Op 4 neutralized.
ไอ้นี่เข้าวะ
ผมยังเล็งบันไดช่วยอยู่ นี่ไงล่ะไอสัตว์
Defuser is online and active. Op 4 found a bomb. You must defend it. One Op 4 remaining.
สวย แม่งบูทเข้ามาไอสัตว์ แตกหนึ่ง ฟิวตายฟิวตาย
Loading new mag.
ล้มล้มล้มสองตัวปาดได้ตัวหนึ่ง
ว้าว
Friendlies victorious. Critical bomb defuser activated.
เฮ้ยแม่งรัด
Located the defuser. Destroy it. Op 4, last stop standing.
นี่นี่ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
รัดแล้วไงอ่ะ <laughs> ผ่ากันเอา ลูกซองอัดหมดเลยไอ้เหี้ย
Friendly destroy the defuser.
เออ
Mission successful. One
โดน สโมกตายแล้ว เอาแคสยังไม่ร่วงแคสยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย มึงอย่าไปไหนดิมึงอย่าไปไหนดิแน่จริงอ่ะ โดน โดนโดน สวย
<chuckles> ไอ้เหี้ยโคตรบูลลี่เลยแบบ
นอกห้องปะวะ
นอกห้องนอกห้อง
นอกห้อง
ตะโกโปนอกห้อง
4 last stop standing.
แพน ผมกันด้วยนะ cover me cover me สวย
Op 4 neutralized.
ไอ้เหี้ยแม่งก็แกล้งมันเลยสัตว์
Mission successful.
แตกหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอืดจังวะ
Op 4 last stop standing.
สีนี้ร่วง สัตว์เอ้ย
Op 4 eliminated. Seconds.
แผ่นตกข้างนอกไอ้เหี้ย
5 seconds left.
โอ้โห
One friendly op.
โอซ่าอยู่กับผมนะ โอซ่าแตกแผ่นตก ใครเล่นด็อกกระบี่วะโหโทรได้จังหวะพอดีเลย เฮ้ยนี่ใครไม่ได้อยู่กับผมอยู่กับผม ใครอยู่กับผม
ยิงไป
แตก
อืมกูแฮกอยู่ยิงไปเลย
นี่ ล่วงไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่ล่าสุด
แตกหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่ ปิงแดงปิงแดง
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดโอ้โห
All friendlies have been eliminated.
บันไดแตก นี่อ่ะอยู่ยังอยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่าง พี่อาร์มีหน้าต่างปะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อมาเข้าฝั่งผมมาเข้าฝั่งผม ปิงหนึ่งนะ นี่มึงเล่นกล้องเหรอไอสัตว์โดน แตกสอง แต่กำลังขึ้นไปดูห้องนอน
อุ้ยเหี้ย แม่งบุกตรงๆเลยไอ้สัตว์
You have dropped the defuser.
เฮ้ยโดดได้วะ ไม่รู้กูเช็คคร่าวๆ ขึ้นแล้วนะ
Finding a nest.
โอ้ย โอ้โห โหไอ้เหี้ย
Op 4 eliminated all friendlies.
เฮ้ยไอ้เหี้ยจ่อแฮท แตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยผมตายว่ะขาตาย แตกหนึ่ง ยิงไล่กูใหญ่เลยนะ เอ้ยช่วยด้วย
ยื้อไปกูอยู่ข้างมึงนี่แหละ
ระวังถ้ามัน drop จาก hatch ยิงเลยนะ
เออ
ผมไปไหนไม่ได้เลยเฮียผมไปคือโดนเลยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย เธอไม้ล้มเธอไม้ล้ม ไลออนยิงอยู่
โอเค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 
Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser.
พี่กู้ได้ปะ
ไม่ไม่ไม่
ผมกู้นะ
ไป
One Op 4 remaining.
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน สวย
Friendly destroyed the defuser.
สวย แตกเลยว่ากระจกอะ
เรียบร้อย แตกแตกแตก
เฮ้ยแล้วกูวอลแบงโดนหัวตัวหนึ่ง แคทอยู่นี่แคทอยู่นี่ ว้าย เฮ้ยนี่ติดกับดักฟอสตัวหนึ่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจ้า ขอบคุณครับ
อยู่ห้องน้ำ3ตัวมาทางผม3ตัวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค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 
ปิงนี้ 3ตัวเลย เปิดแล้วเดี๋ยวดูกล้องเมโตให้มันจิ้มได้อยู่ นี่อยู่ปิงอยู่นี่นะ ชิปพี่อาร์มชิปพี่อาร์มตัวหนึ่ง เดี๋ยวยิง
เลือดมันมีแค่ครึ่งเดียวเว้ย
ตาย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 
Op 4 standing.
อยู่นอกนู้นอีกตัวหนึ่งสวย
Op 4 eliminated.
สวย
แฮทกูไม่เห็นปะ
เป็นคุยอะไรอะเอสไอสัตว์ แฮทน่าจะไม่มีนะคิดว่า มันล่วงตัวหนึ่ง เฮ้ยแบ็คเบียดเข้าว่ะ โง่ เจ็บตัวหนึ่งหน้าบันได อ้าวล้มนี่หว่า
Op 4, last operator standing.
อืม ไม่หรอกเป้ามันตรงหัวเขาแต่เป้าเขาไม่ตรงหัวมัน
แตกหนึ่ง
สวย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วว่ะ
แตกหนึ่ง
เฮ้ยสวย แตกหนึ่ง อู้ โอเคเดี๋ยวมอสล่วงสวยสวย
เดี๋ยวมอสตาย
ผมขาตายนะไปไหนไม่ได้
Op 4, last stop standing.
แผ่น ร่วงแผ่นร่วง
โอเคสวย
อยู่ฝั่งนู้นนี่อีกตัวหนึ่งอะ
เหลือตัวเดียวนั่นแหละ
แอดปะ ออนปิงเพื่อนบอก
AFK ไปใครไปก็ไป
ไม่เชื่อ
15 seconds.
โอ้ AFK จริงด้วยว่ะ
Op 4 eliminated. Mission successful. You have dropped the defuser.
Cluster charge activated. Cluster charge going live.
Cluster charge going up. Detonating cluster charge.
One Op 4 remaining.
ปิงสามปิงสี่อ่ะทอนนอนอยู่ มันเอียงขอบดูนิดนึง
แตกหนึ่ง
One Op 4 remaining.
จิ้วตายห่าไปแล้ว
หมอร่วงหมอร่วง
One Op 4 remaining.
เอ้ยหมอร่วงหมอร่วง อยู่ใน site ตัวหนึ่งมิล่า แล้วแผ่นตกข้างนอกเอ้ยมิล่าอยู่กับผมอยู่กับผม
เหี้ยเลย ไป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 เอาแพนไปเอาแพน
อยู่กับผมพี่โบ๊ทยิงหน่อยสวย
Deploy a defuser. You need to destroy it.
โอ้โหเชี่ยเอ้ยไม่ทัน
Op 4, last stop standing.
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเข้าไปมึงไม่ดู
มีตัว
มี
ตายแล้วตายแล้ว
วิ่งตามมึงเข้าไปกูแตกเลย
เชี่ยแม่งไม่ตายได้ไงวะ
โว้ยแล้วยิงโดนกูไอ้สัตว์
อะไรครับเนี่ย
น่าเกือบไอ้สัตว์ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เหมือนจะดาวสองตัวนะ
One Op 4 remaining.
สวยวู้
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.